สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้องตอนเช้า
เที่ยงแล้วยังบ่ได้เมืออาบน้ำอยู่พี่น้อง สิมาหาแนวกินเที่ยงก่อนบาดนี้
ว้าว
หอมเนาะ
แนวกินเที่ยงพี่น้อง
นี่เป็นไฮ เป็นไฮ พี่น้องคิดว่าหยังนี่
เป็นไปหยังบ่ได้นอกจาก
ปลานั่นเองพี่น้อง
ว้าว
สิทอดปลากินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาเบิ่งเลย ปลานะ
พี่น้อง
เบิ่งนี่นะ แต่สิทอดเป็นปลาเค็งเนาะพี่น้อง
ปลาเค็งมันจะแซ่บเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้า ปลาข่อเราจะสิตากแห้งไว้เนาะ ไว้ให้น้องทำไปโรงเรียน เพิ่นมักกินคันแห้ง มันหลาย ปลาข่อมัน
จับเอาปลาเค็ง
ว้าว โย่ นี่ซ้ำนี่เจ็บพละใส่เบ็ดนะนะบ่มาเอา
แม่น พอดีงามส่ำนั้น
อ๋อ มาวิพายุเด้
โอ้ย คันละถามเขา โอ้ มี
แม่นอยู่
เนาะ แถวใกล้กันนี่น่ะ
มันตกไป
อยู่ในนี่บ่แม่นบ่ มันบ่เห็นแล้ว
ตกเจ้าค่ะ
เห็นแล้วกันเก่า
ปลาเข็งทอด
เที่ยง หาก็หาบ่ไกลดอกพี่น้อง
อยู่ในโอ่งนี่เอง
ในไฮในโอ่ง
ในโอ่งน้อย
เบิ่ง
ไฮเนาะ เฮ้ย ระวัง ปลาเต้น นี่พี่น้อง อื้อหือ ปลาเข็ง
ปลาข่อเดี๋ยว
ปลาข่อหลายหลายได้
ปลาดุกก็มีนะบ่ค่ะ
แม่น
ปลาข่อนี่สิหลายพี่น้อง อันดับหนึ่งเลยคือปลาข่อ
แม่น มันออกลูกกะนั่นหลาย มันออกลูกกะหลายพี่น้อง ข่อ ส่วนหลายมันเลี้ยงลูกเนาะ ไฮ่นา
ขังใส่ไฮไว้
พอแล้วพี่น้อง นี่คืออู
นี่คืออาหารเที่ยงของเฮาเนาะ
นี่พี่น้อง
เน้นๆ แต่ปลา
เน้นๆ แต่ปลาเข็ง <laughs> แซ่บพี่น้องวันนี้
อันนี้หนึ่งเห็ด แล้วก็สิทอดปลา สุกแล้ว
ว้าว หนึ่งเห็ดพี่น้อง
จนเที่ยงแล้วพี่น้อง อันนี้กินข้าวเช้า
หอมกุ้มเห็ดปวก แซ่บแล้วหนึ่งเห็ด อายทนๆ เลย
เอาจิหลอกกันหนึ่งบ่เนี่ย แบบบ่ใส่ขี้
พอจะใส่ตัวนึง
เอาออก
ก็สิทอดปลาพี่น้อง
ไว้ส่ำกินเบิดเนาะ
เออ มา
เดี๋ยวให้ได้ ปรุงด้วย
ปรุงด้วยแป้งนัวบ่
แป้งนัว เกลือ ซาวให้มันเข้ากัน
ว้าว
สิทอดปลา เอาควันกลุ่มๆ แล้ว นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ปลาของ
ทีเด็ดคือทอดปลาหมอหรือปลาเข็งนั่นเองพี่น้อง
ทอดปลา
เอาบ่ได้ก็บ่ได้
โอ้ย
ดึง เฮ้ย เฮ้ย
ไฟสิบ่ไหม้ก่อนบ่เนาะ ไฟมันแฮงพี่น้อง
นี่
นี่
ไฟมันแฮงเนาะ
มันจังบ่เปลืองถ่าน
แม่น
เอาออกแล้วก็อัดไว้
มันจะบ่เปลืองถ่าน
มันก็สิดับ เพราะมันเป็นหม้อดินเนาะ
แม่น ว้าว พี่น้อง
สองมื้อต่อทดสอบพี่น้อง เถียงหลังค่ะ
โอ้ย ผมลงบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ย ผมแม่นมาตกปลาเค็งชั่วนั่นแล้ว
ไอ้แต่มีโล เจ็บสมัว
ทอดปลาไว้เนาะ เขาสิบ่คนมัน
แม่น ทอดปลาไว้พี่น้อง
ถ่านคือดับแล้วสิบ่
ดับแล้ว
ไวแท้
มันบ่มีอากาศเข้าเด้ หม้อดิน คือก็เฮาลงเตานะ
มันสิดับไว
มันมีบ่อนผิวหน่อยหนึ่งนะ คืออันบ่ได้ถ่านนะ
จักไปได้จัง
แล้วก็สิตักมะเขือนำพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็สิไปตำมะเขือนำพี่น้อง ปลาตำมะเขือ แล้วก็มีหนึ่งเห็ดพี่น้อง ได้มามื้อเช้า แล้วก็อุปลาซิว
ลงเบิดเลยเนาะ ตามเอา ขออันนี้ไปเลยนะ
สุกแล้วพี่น้อง
ทอดกรอบๆ เลยนะ
แม่น แซ่บ
อันนี้ทอดกรอบๆ เราบ่ได้ใส่แป้ง บ่มัก ถ้าใส่แป้งมันเป็นอะไรเนาะ
ปลาเค็งนี่ใส่แป้งมันสิบ่แซ่บ มันเป็นเกล็ด
บ่คือปลานะเนาะ ปลาเนื้ออ่อนเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนนะใส่แป้งคืออยู่
ทอดสิกรอบๆ
ว้าว
เตียงโคตรมหาตะไลพี่น้องเอ้ย
เสียงผดมหาปลัย ระวังน้ำมันกระเด็นใส่เด้อ นี่พี่น้อง ว้าวกรอบๆเลยปลาขอปลาเค็งพี่น้อง แซ่บเลยแบบนี้
ปลาคอได้สิอัดตากแห้งไว้เนาะ
แม่นปลาขอตากแห้งไว้เพิ่นบอกนะ
อ่ะ ปรุงรสนะจ๊ะ
ปรุงเลยบัดนี้
มาผมสิ
แล้วพี่น้องจ้าอาหารบ้านเฮานะตามฤดูกาล
แล้วแล้ว
แต่อาหารหาเองบ่ได้ซื้อ
ไปลอยไปหาจังหลายๆแต่ลอย
มี
บ่ได้ซื้อได้
ทอดปลาแล้วก็
หาเอง
นึ่งเห็ดตำ
นี่จะจุ่มมัน
บัก
มะเขือ
เขือ
ทั้งไก่ลายเลย
อูป่า
แล้วก็
มาเขาอีสอย
อุปลาพี่น้อง
อันนี้ซื้อพี่น้องซื้อไปลองทำเมื่อคืนนี่เนาะ
เป็นแต่ละ
มาแต่สวรรค์
แม่น
ทั้งไก่
ไปเด้อไปเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ไปอีสอย
เด้อมาเด้อ
โลไทย
ไปอีซอย
เอาลงไปห้องอาซอย
เห็นเลยเห็นเลย
เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
มาตั้งเรียนอีเมย
ขอเลิกพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
ทอดปลา นกปลาขมน ไปพี่น้องสามฝันเด้อ
กินข้าวเที่ยง
จะเขาเช่าเขาที่อย่างมาตายเห็ด
กินเที่ยงเลยกินข้าว
แซ่บบ่ให้ทอดปลา
แซ่บ ได้แบ่งให้เล็กๆยังไงมาแต่โรงเรียนเนาะ
อืม
มาปลาขมนแล้วมันแสบ
น้องทำยังไปโรงเรียน
ไปข้าวตอนแรกดอกของทำหนึ่งอะ กินข้าวเด้อ
แม่เป็นเที่ยงเครื่องอีก คือกระบุนกินเครื่อง
จะไปใช้ ก็ถึง แซ่บเนาะทอด
กินข้าวเด้อวัน
ปลา
มาเด้อมาเด้อจะไปใช้เกาะ มัน จะไปใช้เกาะ
เอามากวดไปเลื่อนบุญค่ะ
บุญกัน
เดี๋ยว ตั้งเกาะตั้งอันนี้บ่
พี่น้อง
เขาแผ่มา
มาพี่น้อง
ขอ
กล้วย
เขาแพ้
แพ้
แต่ว่าเขามีหยังก็เอาไปให้นะเขาบ่มีเด้
แบบเพื่อนเขาบ่มีหยัง
แม่
แจกมานี่
มื้ออื่น
แจกมื้ออื่นแต่ว่าเขาเฮ็ด
เขาตั้งเกาะอัน
อะไรห่อข้าวต้มขนม
ตั้งกองบุญมื้ออื่น
ไก่เพื่อบ่ให้ไผ่ให้นะ เอกจ่อยบอกกินพี่น้องเพิ่นจะเป็นมือกล้องเพิ่น
แม่น
ไข่นะปะกับไข่ก็มี
อยากเป็นมือกล้องพี่น้องมื้อนี้
แซ่บ
เบิ่งหน้าคนกินแซ่บๆพี่น้อง
คนแล้วก็ใช่ไหมเบิดหลาย
เพิ่งกินข้าวเที่ยงแล้ว
เอาขึ้นไปชูชาวบุญกิน
สิพาพระเอก ไปเปลี่ยนปึ้มสมนกครัวใหม่พี่น้อง มันก็เสียเวลาไปแล้วหนึ่งมื้อเนาะ
แม่น
เฮ็ดบัตรประจำตัวอีก4มื้อ
อีก4มื้อ
บ่ทันเนาะบ่ทันให้น้ำหวานมา
บ่ทัน บ่ทันเพิ่นเพราะว่าพาสปอร์ตอีกทิศกว่า
บ่ได้ดอกเจ็ดกว่า
เฮ็ดด่วนบ่
สองทิศฮะ
ด่วนบ่
ด่วนน่ะทิศหนึ่ง
มันคนหลายมันคือตะกี้แบบพี่น้องเขาจะเปลี่ยนระบบ
แม่น แต่กี้
ก็
คนหลายซุมื้อนี้
เสียแต่พัดอัน
อย่างไวก็4มื้อไวสุด
มันกระเทินบ่ทันแล้วก็เราเสร็จแต่บัตรประจำตัวก่อน
แม่นพาสปอร์ตก็แล้วค่อยยื่นอีกที
แล้วว่าเฮ็ดน้ำลังเนาะ เพราะว่าอยากไปยามใดก็จังไปเนาะคันเฮาเฮ็ดแล้ว
แม่น บัดเราสิไปเราจั่งยื่นไว้เผื่อไว้จักเดือนหนึ่ง
มีหัวเก่าอยู่บ่พาสปอร์ตเออมันยากแล้ว
หึ บ่มี มันยาก
คันมีหัวเก่านะฮะไปเปลี่ยนบ่ได้ยากได้
แม่นมีแต่ยื่นให้เพิ่นเปลี่ยนให้ก็ได้
หนึ่งเฮ็ดสดๆ
เอา ไว้ดีโพดเลยเสีย
บัตรนะ
เสื่องเจ้าของ เสื่องไว้ดีโพดเสียเลย
เดินยานมาเลย
คือกินแจ๊บแจ๊บบ่เป็นตาแซ่บ
หิวข้าว
อ๋อ บ่เป็นแต่แซ่บว่ะ
กินแจ๊บแจ๊บกิน
เดี๋ยวมาเกาะไฟใหม่อันนี้
สามคน
มันอุ่นเห็นไหม
อุ่นหลายเทื่อเนาะ
ได้ปลาขอนแซ่บบ่ทอดมัน
ปลาคอทอดแต่ตัวหน่อยมัน
อืม
กินแล้วก็ที่ฟ้าวไป เพื่อนเพื่อนทำเราครัวทุกคนที่ทำเนี่ย
แม่นคือฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องสิได้ยามโต่งอีกแล้วนี่
เปลี่ยนใช้ตลาดเมืองบ่ต้อง
ถ้าฝนตก
ยอมทางพี่น้องเอ้ย
ไปเปลี่ยนในจานเนี่ยฟักทองบ่
บ่แหละ
เมืองนะ
เมืองเราพู้นแหละ
เมืองไผเมืองมัน
เราเมืองไชภูทอง
เออเมืองเจ้าผู้ทอง
ทางนี้ก็เปลี่ยนปากช่องเมืองสองคอนคันทางนี้ ทางเราก็เมืองสองเมืองไชภูทอง
สุดท้ายใจของท่าน
หิวข้าวแห้งบ่
จักแซ่บด้วยหิวค่ะ
สงสัยหิวข้าวแห้งพี่น้องสามคน
ถ้าการทอดกินแบบสะใจกันไม่เลยแหละพอปลามันลาย
แม่น
อิ่มแล้ว
บอกแฟนจนกินเบิดหวานทอด จน
ไปหาอาบน้ำคนบ้านที่เที่ยงแล้วพี่น้องก็สิไป เปลี่ยนปื้มสมนกครัวเนาะหรือว่าซ้ำนาวทะเบียนบ้านพี่น้อง
แม่น
พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สำหรับการสิได้เก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพักกินข้าว3คนเนี่ยพอเขากินก่อนแล้วกินวังซวยอะไรแล้วบ่มีใครทันอยากเนาะ
แม่น
พี่น้องจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสลอยเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดี
ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง